ถ้าอยู่ๆเปิดคลิปตรงนี้เลยได้ปะ <laughs> อยู่ๆเปิดคลิปเลยคุยคุยคุยอยู่แล้วเปิดคลิปไปเลย
ก็ได้นะ ไม่ต้องซ้ำใคร
ไอ้หมอเคยโดนแล้วไง <laughs> ประเด็น
นะ
แต่ว่าคุยคุยไปคุยคุยไปสักพักแล้วอยู่ๆก็เปิดรายการกลางคันและนี่ก็คือคุณหมอ
เอา ก็
<laughs> น่าเสีย
กูก็งงเลย เซอร์ไพรส์
<laughs> เป็นใครใครเป็นใครใครก็งงกันทั้งนั้นนะเออ
เออ เออแบบไม่ได้ตั้งแบบคือไม่ได้ตั้งตัวไง
แบบไม่ได้ตั้งตัว
มาแบบเซอร์ไพรส์เลย
เออ
เออ
ตั้งแม่ตั้งตัวแล้วก็เซอร์ไพรส์ด้วยนะครับอย่างแบบนี้เลยครับนี่คือพี่เก่งของเรานั่นเองครับ
เปิดแล้ว
เปิดแล้วครับเปิดแล้วต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ห้องทำงาน
ของ
Friends Project ครับ เอ เปิดกันแบบงงๆอย่างนี้แหละพี่เก่ง
งงจริงนะเนี่ย
เปิดแบบงงๆ แต่ก็นะ
เออ
ใครติดตามมาก็ สักพักแล้วแหละ เล่นเล่นอย่างนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับอ่ะ วันนี้ครับ วันนี้อาจจะเรียกชื่อกันงงๆนิดนึงเพราะว่า <laughs> เห็นไหมอย่างเงี้ยอยู่ๆอยู่ๆก็สวอปกลับมาสุภาพ วันนี้จะงงๆนิดนึงเพราะว่าทั้งแขกรับเชิญทั้งพิธีกรก็ชื่อเดียวกันทั้งคู่ นะครับ <laughs> พี่เก่งอ่ะแนะนำ
ครับทุกคนผมเก่งครับ
ครับตำนานเขามีฉายาว่าตำนานเก่งใช่ไหมสมัยก่อน
แล้ว ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว
<laughs> ไม่มีแล้วเหรอ
ไม่มีแล้วปิดตำนานแล้ว
<laughs> ค่ะ ตำนานไปจนแหลกหมดแล้ว <laughs> ตำนานเกินจนแหลกหมดแล้ว
เมื่อยเลย
ถือว่าเป็นครั้งแรกของพี่เก่งด้วยที่มา เยือนรายการ เยือนช่องดีกว่าเอาพูดง่ายเยือนช่องแต่ว่าเห็นว่าเคยมาเม้นแวบๆอยู่แล้วในช่อง ใช่ไหมนิดนึงนิดนึงนิดนึง เออเว้นแวบเม้นแวบๆไปแล้วก็ นี่คือคนที่สาเหตุที่ทำให้เราดูหยิ่งในคณะนิเทศเพราะว่า <laughs> เรียกแล้วไม่หัน เพราะว่า ส่วนใหญ่อะถ้าจะมีธุระอะไรอะถ้าเรียกชื่ออื่นไม่เป็นไรอะแต่ถ้าเรียกชื่อเก่งปุ๊บอะมันจะหันพร้อมมาสองคนทันที
สองคนเลขหนึ่งหันสอง
แล้วก็มันจะมีคนหนึ่งอะที่จะโดนบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่คนนู้น <laughs> ส่วนใหญ่ก็เราอะไรที่โดนบอกว่าไม่ใช่เก่งคนนี้ <laughs> เก่งคนนี้
ใช่ใช่
เขามีฉายาเก่งสูงด้วย เรียกว่าเก่งสูงแล้วก็ชอบเรียกกันเองว่าตัวเรา
ใช่พอเวลาเรียกชื่อตัวเองแล้วมัน
เรียกชื่อตัวเองแล้วมันเขิน <laughs> เรียกชื่อตัวเองแล้วมันเขินๆหน่อย
จักจี้อะ เออ
นั่นแหละ ชื่อฉายาเราก็คือเก่งใหญ่
ใช่ใช่ใช่
เออ
นี่แหละ
คุยกันสองคนก็ ตัวเราเก่งสูงเนี่ยเป็นคนเริ่มเรียกมาก่อนแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ลอก <laughs> เรียกตาม <laughs> ตัวเราอีกทีนึง
ก็สุดแล้วนะ
ตัวเราสองคนตีกันไปมาก็จะเป็นเขาเรียกเป็นโค้ดลับแล้วกันเป็นโค้ดลับที่ใช้เรียกกันแค่สองคนนี้
เออ คุยกัน ใช่
เขินอะเวลาเขาเรียกชื่อแล้วมันเขิน แต่ก็ต้องเรียกตามความจำเป็นเพราะว่าคนเขาไม่รู้กันว่าเก่งสูงเก่งใหญ่ คืออะไรแต่ว่าเห็นรูปร่างก็น่าจะพอเดาออกว่าใครเก่งสูงใครเก่งใหญ่
ใช่
อ่ะวันนี้ครับเชิญเก่งมาร่วม ห้องทำงาน Friends Project กัน นะฮะก็จะมี2ภารกิจด้วยกันนะครับภารกิจแรกเป็นภารกิจคำถามเรียงลำดับ แล้วก็อีกภารกิจหนึ่งก็จะเป็น ภารกิจเปิดป้ายแล้วกันนะครับอย่างที่บอกในตั้งแต่ สัปดาห์แรกๆของซีซั่นนี้ก็คือจะมีการ บริจาคเงินรางวัลให้กับมูลนิธิด้วยนะครับอ่ะวันนี้ มูลนิธิที่พี่เก่งจะบริจาคให้คือมูลนิธิอะไรครับ
เอ่อ มูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทย
มูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยนะครับเงินรางวัลที่สะสมมาทั้งหมดนะครับทั้งรายการในวันนี้ก็ จะแบ่งครึ่งนะครับครึ่งหนึ่งก็ให้พี่เก่งแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็ให้กับมูลนิธิคนตาบอดแห่งประเทศไทยนะครับก็เรียกว่ายิ่งสะสมเงินรางวัลเยอะก็ยิ่งบริจาคให้เยอะไปตามนั้นด้วยกันนะครับพี่เก่งครับ อ่ะแนะนำกันก่อนนะครับวันนี้พี่ยอดทองของเรานั่นเอง CEO ประจำบริษัท เขาเรียกว่าเป็นเจ้าของรายการประจำซีซั่นนี้แล้วกัน
มาครับ
พร้อมไหมฮะ ไหมฮะ
พร้อมครับพร้อมพร้อมพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
<laughs> พร้อม ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมนะฮะเพราะว่านี่คือภารกิจคำถามเรียงลำดับครับ อ่ะกติกาในรอบนี้ครับรอบคำถามเรียงลำดับนะครับเราจะมี ตัวเลือกให้ทั้งหมด4ตัวเลือกด้วยกันนะครับโดย4ตัวเลือกนี้จะให้พี่เก่งนะครับ ทำการเรียงลำดับคำตอบ ในแต่ละข้อ ว่าข้อนี้อยู่ในลำดับที่เท่าไหร่ นะครับเรียงไว้เลยไม่ว่าจะเป็น4 3 2 1หรือว่า1 2 3 4หรือว่า4 2 3 1อันนี้ก็แล้วแต่อิสระเลยนะครับ ภายใน60วินาทีแต่ว่า สามารถให้พี่ยอดทองพี่ CEO ของเราตรวจคำตอบได้1ครั้ง เพื่อง่ายคือในข้อนี้จะมีการ เขาจะเรียกว่ามีโอกาสในการตอบคำถาม2ครั้งด้วยกันนะครับพี่เก่งครับ ถูก กี่ตำแหน่งก็คูณ50บาทเข้าไป นะครับโดยจะดูที่คำตอบ เรียกถูกมา1ตำแหน่งก็ให้ไป50บาท2ตำแหน่งก็100ถ้าตอบถูก4ตำแหน่งเลย เงินรางวัลในรอบนี้ครับ300 บาท
โอ้
ง่ายๆกันอย่างนี้แหละฮะก่อนหน้าที่จะเข้าสู่รายการของเราในวันนี้ก็ได้มีการเช่นเดิมส่งโพยคำถาม ไปให้พี่เก่งเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีข้อ1นะครับ พหลโยธินศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย นะครับข้อ2ก็จะเป็นบางซื่อรังสิต ข้อ3ก็จะเป็นกรุงธนบุรีสยาม แล้วก็ ข้อที่4ก็จะเป็นหัวลำโพงพระราม9นะครับจากที่เห็น4ข้อนี้แล้วนะครับ พี่เก่งพูดมาถึงเรื่องของรถไฟฟ้าใช่ไหมฮะ
อ่านะ
เชื่อเรื่องของรถไฟฟ้ามาถูกทางทีเดียวครับเพราะว่าวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องสถานีของรถไฟฟ้านั่นเองนะครับ <laughs> อ่ะ คำถามมีอยู่ง่ายๆเลยครับ เส้นทางระหว่างสองสถานีเนี้ย จำนวนสถานีที่ผ่านเนี่ย อันไหนเยอะกว่ากันก็เรียงมาเลย อันดับหนึ่งมากสุด2รองลงมา3รอง2ก็4ก็รอง3กันไปอีกทีนึงก็คือน้อยที่สุด ภายในเวลา60วินาทีโอเคเอานะ60วินาทีพร้อม จับเวลาครับ60วินาทีเริ่มเดินขึ้นแล้วครับ
คือปกติไม่ค่อยไปกรุงเทพอยู่แล้วไงแล้วแบบ
<laughs>
มันเป็นสถานีด้วยอ่ะ
เขาเรียกว่าเป็นระบบการขนส่งคมนาคมที่ น่าจะสะดวกที่สุดแล้วมั้งในกรุงเทพนะถ้าไม่นับรถแท็กซี่ นะฮะ <laughs> ก็มาดูกันว่า ทั้งสี่เส้นทางนี้เส้นทางไหนที่ใช้ ที่ผ่านสถานีมากสุดไปน้อยสุดนะครับ เวลาจะหยุดเดิน <laughs> เวลาจะหยุดเดินต่อเมื่อ พี่เก่งพิมพ์แชทลงมา ใน Discord ที่เราใช้อัดอยู่ตอนนี้ผ่านเวลาไปแล้วประมาณ40วินาทีนะครับเหลือ20วิครับ
อ่ะผมได้ละผมส่งเลย
พิมพ์แล้วส่งมาได้เลยครับ
ปิ้ง
โอเค โอ้ยเกือบไม่ทัน <laughs> เกือบไม่ทันนะครับอ่ะ4
เฮ้ย
1 2 3นะครับพี่เก่งตอบมาแล้วเรียบร้อย4 1 2 3พี่เก่งมั่นใจมากแค่ไหนใช่
มั่นใจ 50%
50% นะครับ CEO ครับอ่ะยื่นให้ CEO ดูก่อนเลยครับ4 1 2 3นะครับ CEO ครับ
สาธุขอให้ถูกขอให้ถูกขอให้ถูก
ขอให้ถูกนะ CEO ครับ เห็นคำตอบอันนี้แล้ว CEO บอกว่า ถูกกี่ตำแหน่งครับ เอาละ ตอนนี้ CEO กำลังตรวจคำตอบอยู่นะฮะ อ้าว แย่แล้วนะครับพี่เก่งครับ คำตอบที่พี่เก่งตอบออกมานะครับ
แย่แล้ว
CEO บอกผมมาว่าไม่ถูกเลยสักตำแหน่งหนึ่งครับ
โอ้แย่จัง
แย่แล้วล่ะครับ ไม่ถูกเลยนะครับ
เออ
อ่ะล็อกให้ตำแหน่งหนึ่งแล้วกันครับ ตำแหน่งอันดับ3แล้วกัน ตำแหน่งอันดับ3ก็อยู่ที่เลข3นั่นแหละครับ คำตอบที่ถูกต้องอยู่ที่คำตอบอันดับ3ถูกต้องแล้วนะครับ โอเค15วินาทีต่อจากนี้ ชี้ชะตาแล้วนะครับถ้าหากว่าไม่ทันนี้ก็คือว่าจบถือว่าจบเกมเลยนะถือว่าแพ้ไปเลยนะครับ
ครับครับครับ
พร้อมไหมฮะ จับเวลาครับ
โอเคครับ
พิมพ์ไว้ได้พิมพ์เลยครับเลข10วิครับ9 8
อิ๊ะ
7 6 2 1 3 4โอเค อันนี้ตัดสินกันแล้วนะฮะว่าจะตอบถูกกี่ตำแหน่งนะครับ หากว่า อันนี้ใบให้แล้วก็ถือว่าอย่างน้อยมี50 บาทแล้วในมือ นะฮะแต่ว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไปคำตอบนี้ มันยังไงครับ CEO ครับ ปล่อยควันยิ่งใหญ่อลังการนะครับ CEO เปิดคำตอบออกมาแล้ว CEO บอกว่า
โอ้
ไม่ถูกโอ้โห ไม่ถูกนะครับ CEO บอกผมมาว่า พี่เก่งถูก2ตำแหน่งครับ
โอ้จริงวะเนี่ยถูกสองเลยเหรอ
แต่ที่พี่เก่งตอบมาว่าเป็น2134นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งมีแขกรับเชิญไม่ได้เข้า <laughs> มีแขกรับเชิญไม่เชิญเข้ามาครับพี่โอ๊ตครับ <laughs> คุณแทรกแซงการดำเนินรายการของผมเลยครับพี่โอ๊ตครับเปิดกล้องหน่อยเปิดกล้องหน่อยเปิดกล้องหน่อย
โอเค มาแบบกองโจรเว้ย
อ่ะ
มาดูสงสัยว่าเสียงดิสมาจากไหนเว้ยไม่เป็นไรกูแค่มาทักทาย
มาทักทายกลางรายการเลยนะครับอ่ะเสียจังหวะนิดนึงนะครับแขกรับเชิญของเราพี่โอ๊ต แขกรับเชิญพิเศษ แขกรับเชิญที่ไม่ได้เชิญนะครับแต่ก็เข้ามาแล้วเรียบร้อยนะฮะอ่ะมาดูคำตอบกันที่ถูกต้องกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับ2431นั่นเองนะครับก็จะเป็น บางซื่อรังสิตนะครับแล้วก็เรียงมาที่หัวลำโพงพระราม 9กรุงธนบุรีสยามแล้วก็มาที่พหลโยธินศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยครับ นะครับโอเคถือว่าพี่เก่งรอบนี้ไม่ธรรมดาครับพี่เก่งสะสมเงินรางวัลในรอบนี้ไปได้100 บาท <laughs> มาถึงภารกิจที่2กันแล้วครับ กติกาในรอบแจ็คพอตนะครับ สะสมเงินรางวัลเปิดป้ายของเราในวันนี้เราจะมีแผ่นป้ายอยู่ทั้งหมด12ป้ายด้วยกันนะฮะ ซึ่ง ในแต่ละแผ่นป้ายในด้านหลังของแผ่นป้ายเนี่ย จะมี รูปอย่างที่บอกคือวันนี้เนี่ยมีวันนี้แต่งชุดแดงหน่อยเพราะว่าวันที่ลงเนี่ยออกแนว วันที่ลงเนี่ยจะลงประมาณตรุษจีนเนาะ ก็จะมีซองแดงกับซองขาวอย่างละ6ป้าย เปิดเจอป้ายเปิดเจอซองแดงป้ายละ50แต่ถ้าเปิดเจอซองแดงครบ6ป้ายรับ 1,000 บาทเลยนะครับ โดยจะให้เลือกมาทั้งหมด6ป้ายด้วยกันก็จำนวนตามจำนวนซองแดงเป๊ะๆเลยนะฮะแต่ถ้าเปิดเจอซองขาวนี่คือไม่ได้อะไรเพิ่มเติม นะฮะ โอเค ป้ายแรกนะครับ1 ถึง 12แผ่นป้ายแรก อะไรดีครับ เริ่มเลยมา แผ่นป้ายแรกอะไรดี
อ่า เอา
หมายเล
เลข7เอาหมายเลข7ครับ
ข 7นะครับเปิดออกมาแล้ว ซองขาวโอ้ย เอาแล้วน่าเป็นห่วงนะฮะ แหมป้ายแรกเป็นซองขาวเสร็จแล้วไม่ได้เงินรางวัลเพิ่มเติมนะครับ แผ่นป้ายหมายเลขแผ่นป้ายที่2ดีทุกป้ายเอาป้ายไหนดี
เอา
แผ่นป้ายที่2เอาเลยดีครับ
เอาเลข2ครับ
หมายเลข2นะครับหมายเลข2ขอซองแดงขอซองแดง เป็น
โอ้
ซองแดงครับ50 บาทเพิ่มเติม หมายแผ่นป้ายใบที่3ดีทุกป้ายเอ้าป้ายไหนดี
เอา
หมายเลขไหนดีครับ
เอาหมายเลข5ครับ
หมายเลข5นะครับหมายเลข5ขอซองแดงเพราะว่าตรุษจีนขอแตะขออั่งเปาเยอะๆแตะเอียเยอะๆเป็น <laughs> ซองแดง
ใช่ไหม
อยู่ๆมันดังขึ้นมาจากไหนเนี่ยบลูทูธเนี่ย <laughs> โอเคไม่เป็นไรช่างหัวมันนะ ซองแดงครับได้อีก50 บาท ใบที่เอาอะไรดี
เอา เอาเลข9ครับเลข9
หมายเลข9นะครับ ซองแดง
เออ
โอ้ยวันนี้สะสมเยอะวันนี้สะสมเยอะจริงๆนะครับวันนี้เป็น250 บาทแล้วโอ้ยพี่นี่พี่โอ๊ตดูไว้พี่โอ๊ตดูไว้ เขาสะสมได้เยอะขนาดนี้พี่โอ๊ต
อ๋อแล้วจะปิดอะไรวะนี่ เปิดมารอบแรกกูเจอซองขาวเหมือนพี่เขาเลยแต่ทำไมมันเซฟไว้
ตอนนี้ เปิดไปแล้วทั้งหมด4ป้ายนะครับ2ป้ายครับป้ายต่อไปอะไรดี
เอา
หมายเลข
เบอร์11ครับ11
11นะครับเปิดออกมา11เป็น ซองขาว
โอ้
น่าเสียดายนะฮะไม่ได้เพิ่มแต่ว่ายังอยู่ที่250 บาทอยู่นะครับอ่ะใบสุดท้ายครับพี่เก่งครับเอาอะไรดีครับ
เอาเลขสุดท้ายครับ12
สุดท้ายเลยก็เอาเลขสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับหมายเลข 12
เลขขาว เอาแดง
12เอาแดงนะแดงขอแดงไม่เอาขาว
เอา แดง
แดง
เอาแดง
เป็น
โอ้โห
ซองขาวอีกแล้วโอ้ย
แล้วแบบเหมือนกันด้วย
แม่ โอเคโอเคไม่แย่ครับไม่แย่ครับตบมือให้พี่เก่งหน่อยตบมือให้พี่เก่งหน่อย พี่โอ๊ตอย่านิ่งเฉยตบมือให้เขาหน่อย ไม้โดนแซวแท้ๆ ไม้เขาโดนไม้เขาแซวแท้ๆนะครับอ่ะ มาดูเฉลยกันนะครับว่าอันที่ไม่ได้เลือกมีอะไรกันบ้างนะครับหมายเลข1เป็นซองแดงนั่นเองนะครับ หมายเลข3เป็น ซองขาวโอ้ยหลบรอดไปได้โชคดีนะครับหมายเลข4เป็นซองขาวนะครับโอ้ยเล็ดรอดไปได้หมายเลข5เปิดแล้วเนาะ หมายเลขอ่ะเปิดเป็น ซองขาวนะครับแหมโชคดีจริงๆหลบรอดซองขาวไม่ได้หวุดหวิด
โอ้ย
หมายเลข8เป็น ซองแดงโอ้โหเสียดายนะฮะ
เดี๋ยวนะ
ซองแดงซองแดงเสียดาย10ก็เป็น
อย่าบอกนะว่า
ก็นะเหลืออยู่สุดท้ายแล้วนี่ก็เป็นซองแดงนั่นเองนะครับโอเคไม่เลวครับไม่เลว
โอ้ย เออใช่
ไม่เลวครับสะสมทั้งหมดไปได้250 บาทให้พี่เก่งครับ อย่างที่บอกครับว่าเงินรางวัลทั้งหมดนี้หารครึ่งนะครับแล้วก็ให้พี่เก่งไป ให้พี่เก่งไปครึ่งหนึ่งแล้วก็ให้กับมูลนิธิไปครึ่งหนึ่งนะครับวันนี้ก็พี่เก่งได้ไป125 บาทแล้วก็มูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทย125 บาทครับ เป็นไงพี่เก่งวันนี้โอ้โห เรียกได้ว่านานๆจะกลับมาคุยกันทีนะเพราะว่าปกติไม่ค่อยได้มาคุยกันเนาะ
โอ้
ก็
จริงครับ
<laughs> ทำรายการนี้มาเพื่อการนี้เลยฮะอยากคุยกับเพื่อนแต่ก็คุยเฉยๆไม่สนุก <laughs> ต้องมีคอนเทนต์ลงสักนิดนึงนะครับวันนี้ขอบคุณพี่เก่งมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณมาก อ่ะขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะที่ติดตามรายการนี้กันมา ตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นยุคไหนก็ตามทีนะครับไม่ว่าจะเป็นยุคเก่งต้าหรือว่ายุคไหนก็ตามหรือว่าจะเป็นยุคปัจจุบันนี้ที่ทำเป็น production ใหญ่โตขนาดนี้อ่ะขอบคุณทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณแขกรับเชิญที่ไม่ได้เชิญมานะครับพี่โอ๊ตครับ ขอบคุณมากครับพี่โอ๊ตครับขอบคุณมากครับ ที่มาเพื่อโดนด่าโดยเฉพาะ <laughs> นะครับมาเพื่อโดนแซวโดยเฉพาะเลยนะครับอ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วครับห้องทำงาน Friends Project มาดูกันว่าสัปดาห์หน้านี้ใครจะโดนหลอกมาเล่นในรายการนี้อีกเช่นเคยนะครับพบใหม่ครั้งหน้าทุกวันศุกร์ 1 ทุ่มตรงมั้ง นะครับอ่ะไปแล้วสวัสดีครับ